โอเคสวัสดีครับคุณหมอ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เรามา ดูกันเรื่อง temporary anterior crossbite กับ temporary anterior interference นะครับ เเวลาที่คุณหมอตรวจ staging เนี่ย คุณหมอดูแค่ occlusal บน occlusal ล่างไม่พอนะครับ จะต้องดูด้านข้างด้วย เรามาดูตัวอย่างเคสนี้กันนะครับ เคสนี้เนี่ยคนไข้เขา ซี่หนึ่งสองสองสองหายเนอะ canine substitute นะครับ แล้วก็มีการดึงซี่หนึ่งบนเข้านะคุณหมอดูนะ จังหวะที่ ประมาณชิ้นที่สักสามสิบสองนี่นะ เรายังเห็นว่ามันมี clearance อยู่ระหว่างซี่ หนึ่งบนกับหนึ่งล่างคุณหมอเห็นไหม อ่าสามสามสามสี่สามห้ายังมีอยู่ สามหกสามเจ็ดเนี่ยกระแทกสามเจ็ดเนี่ยกระแทกแน่ๆสามหกนี่ปริมปริม อ่าสามหกยังพอเหลืออยู่บ้างสามเจ็ดเนี่ยชนแน่ๆนะครับ ถ้าคุณหมอ approve แผนนี้ไปใช่ป่ะ ในตอนชิ้นที่สามสิบเจ็ดในชีวิตจริงอ่ะ คนไข้ก็จะกัดแล้ว ฟันหน้าชนเป็น anterior interference ฟันหลังลอย นะ โอเค ซึ่งถ้ามันเป็นชั่วคราวแป๊บเดียวไม่เป็นไร แต่คนไข้บางคน sensitive บางคนอาจจะกลายเป็นแบบ clicking อยู่ช่วงหนึ่งเลย หรือบางคน clicking แล้วไม่กลับมาหายด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดีให้คุณหมอเช็คตรงนี้เราอาจจะต้องปรับ staging นิดนึงนะครับ สมมติเคสนี้ถ้าถ้าเราจะปรับ staging เราควรจะทำไง ผมก็จะดูแบบนี้ว่า ฟันหน้าล่างมันดูเริ่มโอเคที่ชิ้นที่เท่าไหร่ สมมติผมรู้สึกว่า สี่สิบสาม เนี่ยมันมี intrude เห็นไหม อ่าฟันหน้าล่างมันเริ่มเคลียร์ห่างจากข้างบน อ่า ผมก็จะสั่งช่างแบบนี้ว่า พอมาถึงชิ้นที่ สามสิบหก ปุ๊บนะ ให้เขา หยุดหยุดเคลื่อนซี่หนึ่งบนชั่วคราว แล้วปล่อยซี่ล่างเคลื่อนไป แล้วพอชิ้นที่ สี่สิบสาม ปุ๊บ คุณค่อยเริ่มกลับมา retract บนต่อ เพราะว่าล่างมันอยู่ในตำแหน่งที่โอเคแล้ว ซึ่งถ้าคุณหมอดูแผนภาพเนี่ย มันคือการทำแบบนี้นะครับ ผมจะวาดด้วยสีแดงเนาะ ซี่หนึ่งเนี่ยมันก็เคลื่อนมาตลอดใช่ไหม พอมาถึง สามสิบหก ปุ๊บ หยุดเลย ตัดชึบ หยุด เสร็จแล้วไอ้ส่วนที่เหลือนะครับ movement ที่เหลือเนี่ย เราย้ายไป เราไปเริ่มที่ สี่สิบสาม ก็คือเดี๋ยวผมวาดด้วยสีเขียวแล้วกัน ท่อนเนี้ยเราจะตัดมันออกนะ สีเขียวเนี้ย แล้วย้ายมันมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งในเคสเนี้ยมันก็โชคดีที่ว่าถ้าเราแก้ไขแบบนี้ใช่ไหมฮะ จำนวนชิ้นงานมันไม่เพิ่ม เพราะว่าซี่หนึ่งมันเคลื่อนเสร็จก่อนซี่เจ็ดอยู่ดี นะนั่นก็เป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะจำนวนชิ้นงานไม่เพิ่ม เราได้ผลลัพธ์ที่ปลอดภัย ไม่มีไม่มีฟันหลังลอยในระหว่างการรักษานะคุณหมออย่าลืมว่าฟันหลังลอยคือการไม่มี posterior vertical stop แต่ว่าจอยมันจะรับแรงโหลดเยอะมาก นะถ้าคนไข้ disc ทรุดนะครับ condyle ตกหลัง disc ตกหน้าเป็น anterior displacement ก็จะมาคลิกเนาะ แล้ว ส่วนใหญ่มันหายได้นะ ถ้าเราละเมิดมันแค่นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดโชคร้ายแล้วมันไม่หายขึ้นมา คราวนี้ก็เรื่องใหญ่นะครับ อ่ะ งั้นฝากไว้นะคุณหมอ อย่าลืมทุกเคสต้องเช็คตอนดู staging ก่อนจะ approve นะครับ เช็คว่ามี anterior crossbite ชั่วคราวไหม หรือมี anterior interference ชั่วคราวไหมนะครับ